ครับวันนี้ผมรองเดี่ยวนะครับจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด เช่นเคยครับ ก็วันปกติผมก็ไปตาม บ้านเรือนของพี่น้องเกษตรกรชาวรากหญ้านะครับเพื่อที่จะ สนับสนุนให้พ่อแม่พี่น้องได้ขายควายในราคาที่อัพจากสายเนื้อเป็นสายพัฒนานะครับวันนี้ก็อยู่ที่จวเหนือนะครับเป็นบ้านของพี่อุ๊ดนะครับเอาพี่อุ๊ดขอเบอร์โทรหน่อยครับ จำได้ปะเอ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลงไว้ใต้คลิป นะเดี๋ยวผมขอทีหลังแล้วก็ลงไว้ใต้คลิปเบอร์โทรเนาะ พี่อุ๊ดก็จะเปิดแค่ตัวเดียวนะวันนี้จริงๆมีอยู่3ตัวแต่ว่ายังไม่เปิด จะเปิดตัวผู้ตัวนี้ตัวเดียวเป็นลูกของเพชรภูผา นะครับเพชรภูผาก็เป็นของอบต.ตั้มนะเป็นลูกของแก้วฟ้าสูง160อัพนะครับเพชรภูผาให้ลูกดีเล็บดีผมไปดูตัวจริงมาแล้วนะครับไปดูมาแล้วนะแถวๆนี้ ก็จะมีส่วนใหญ่ก็เป็นทับตัวเพชรภูผานะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือเจ้าปาวานซึ่งกำลังจะเริ่มทับกันนะครับเอา ตัวนี้ สถานะก็คือสูงอยู่ที่135ใช่ไหม135บวกลบโดยประมาณนะครับอายุ15เดือน เป็นลูกของเพชรภูผา นะครับลูกของเพชรภูผาแม่เขาก็อยู่ข้างหลังแหละครับแม่เขาก็สูงประมาณ137ครับ37 38นี่แหละแม่เขา ครับอันนี้ไปทับตัวมามีใบเรียบร้อยมีใบครบ เป็นตัวผู้ นะครับ ลูกเพชรภูผา อันนี้เราเปิดไปที่30คะแนน 30,000ถ้วนนะครับ ใครที่สนใจก็โทรมาหาพี่อุ๊ดได้นะครับเอาพี่อุ๊ดลองหมุนสักหน่อยให้มันเห็นด้านอื่นหน่อย นะเราไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับไม่ได้ออกไปข้างนอก ให้มันไล่มาตรงนี้ก็ได้อ่ะขอให้เห็นท้ายเห็นอะไรหน่อยนี่มันเห็นด้านเดียว ไม่ได้ออกข้างนอกมันแฉะมากท่านผู้ชมเอาท้ายหางอ่ะพอก่อน เดี๋ยวพอก่อน โอ้ไข่ตรงดีนะไข่เสมอนะไข่เสมอ นี่ ไข่เสมอ สูงอยู่ครับสูงอยู่ ก็ยังไม่ถึง2ปีนะมันก็135 36แล้ว อีกหน่อยก็ถึง140แล้วครับกว่าๆไปอีกไม่กี่เดือน ถ้า140ขึ้นก็ถือใช้ได้แล้วครับจากปีกว่าๆครับถ้า2ปีก็150อย่างเงี้ยควายตัวผู้ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมไม่เป็นไรนิ่งก่อนก็ได้ผมเอาท้ายให้ดู แข้งขา ขานี่ได้สวยจากพ่อเขา เพชรภูผานี่ขาจะสวย ใครเสมอ นะครับใครเสมอ ใครเสมอ เอานี่ เอาดึงไปอีกครับเห็นละท้ายเห็นข้างอันนี้เอาข้างกันข้างนี้ โอเค นี่ครับ อ่ะพี่อู๊ดเดินออกมาเลยเอาออกมาจากคอกเลยดิ <laughs> มันเดินได้ไหมเอาลองเดินมาดิ เป็นสนสะพายใหม่ท่านผู้ชมนะธรรมดาแหละ ควายสนสะพายใหม่มันก็อาจจะยากๆหน่อยนิดนึง นี่นะนี่ครับหน้าตาพอละครับพอละเอาดูขาให้ซูมขากัน นี่ขา ครับ นะให้ดูกัน เล็บดีอ่ะพอก่อน ผมซูมขาให้ดูกันนี่ครับ เล็บเขาได้มาจากพ่ออ่ะ เอาโดยประมาณครับถ้าแบบว่าอยากได้รายละเอียดเดี๋ยวก็ขอเบอร์โทรแล้วก็ไลน์แอดรูปส่งกับพี่อู๊ดนะ โอเคครับทวนรอบสุดท้าย สถานะ สูง135บวกลบเป็นควายตัวผู้แม่เขาสูง138บวกลบนะครับอายุ15เดือนเปิดไว้ 30,000 ถ้วน ราคานี้เป็นราคาเปิดเฉยๆ โทรมาต่อรองสอบถามกับพี่อู๊ดได้ครับโอเคครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ก็ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยครับ โอเคครับสวัสดีครับ